สวัสดีฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการหาปลั๊กครับ อันนี้เป็นการเปิดรายการอย่างเป็นทางการ อี พี แรกเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ CALTEX นะครับ เป็น CALTEX เมืองชลบุรีนะครับผม เพิ่งเปิดใหม่เลย แล้วหัวชาร์จไฟฟ้าของเราเป็น พี เอ นะครับ เป็นหัวเร็วด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ บอกได้เลย จริงๆผมชอบหัวของ พี เอ มาก เพราะว่ามันงอแงน้อยที่สุดในบรรดาหัวชาร์จนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ชาร์จอยู่ ได้มา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแป๊บเดียว เพราะว่าเมื่อกี้ขี่มาเหลือแบตแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวมาก ยังไม่ได้กินข้าวเลย นี่ห้องน้ำใหม่สุดๆ ตรงนี้เราน่าจะชาร์จ เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน นี่น่าจะเป็นกินในนี่แหละ ชิคกี้ชิค ไม่รู้ว่าเปิดหรือยัง แต่ว่าหิวโอเคก็ชาร์จ ชาร์จ ชาร์จอะไรล่ะ ชาร์จเสร็จแล้วนะฮะ ได้ไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าลืมเติมเงินในแอป <laughs> เงินหมด ขี้เกียจ ชาร์จอีกรอบนะ ก็เดินทางเลยดีกว่าแล้วกัน มีเท่านี้ฮะ สำหรับหัวชาร์จที่ CALTEX ชลบุรี สำหรับใครที่แวะผ่านมาแถวชลก็ลองมาดูได้นะครับผม มี Starbucks Drive Thru ด้วย นี่ดู ใครที่ชอบรายการนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะ แล้วก็กดถูกใจเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแบ่งตามภาคเลยดีปะ แบ่งว่าภาคนี้หรือจังหวัดนี้มีหัวชาร์จอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี้ แล้วก็เดี๋ยวทุกๆสามเดือนหรือว่าอะไรเงี้ยมาอัปเดตกันว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ใช้รถ อี วี ให้มีความสุขครับทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบาย